ใช่คน
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam Facebook แล้วก็สื่อออนไลน์ทุกอย่างนะครับ วันนี้สีสันสดใสมากเลยนะครับ ต้องบ่งบอกว่าความสวยความงามก็ทำให้โลกดูสดใส
อะไรเธอ
แล้ววันนี้เรามาอยู่ในรายการจับมาเปลือยจ้ะแกคิดว่าฉันอัดปลอมเหรอ
นางอ่านจริงเหรอนะ
นี่นะครับ
เออ
กับนี่เลยเป็นเน็ตไอดอลแล้วก็เป็นผู้ที่แบบเป็นกูรูผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องศัลยกรรม เพราะตัวเองเพิ่งลงมาจากนี่เลยเครื่องมานะครับจากเกาหลีเลย น้องออฟฟี่แม็กซิม
สวัสดีค่
เอ
ออฟฟี่แต่ดู
ะ
อ
ไม่ออกเลยนะว่าหนูไปทำอะไรมา ดูหน้าปกติมาก แต่บอกว่าเห็นกันเป็นผ่าตัดใหญ่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ผ่าตัดอะไรคะ
ห้าชั่วโมงโหนกแล้วก็กรามค่ะ
คือเขาบอกตัดทิ้งเลยใช่ไหม
ตัดทิ้งเลยค่ะ
เออ
เยอะมาก
เราเก็บกลับบ้านมาไหมฮะ
ไม่ค่ะ
เออ เออ เออแล้วอย่างอย่างพี่นกล่ะแล้วพี่นกตามไปตัดบ้างไหม
หมอไม่ให้
โอ้ต้องเดี๋ยวพี่ต้องทำเยอะมันเดี๋ยวจะตามไปติดๆเลยนะฮะเดี๋ยวจองตั๋วแล้วฮะจะไปเกาหลี
เออ เออเออเอาอย่างนี้ดีกว่า เรื่องราวทั้งหมดเลยนะ เต็มเต็มไม่กักบอกเลยว่าชื่อโรงพยาบาลอะไรราคาเท่าไหร่นะฮะ ติดตามได้ในรายการจับมาเปลือยนะครับ ทางช่อง Travel Channel แล้วก็ ดี ที ซี นะครับ วันนี้เป็นไงบ้างบอกรายการ
ดีมากค่ะ
เออ
ได้ปลดปล่อยสักที
ได้ปลดปล่อย
เออ
อยากเล่า
นะคะ
เออ
ให้ใครฟังอยากแบบคือเราไปเจออะไรมาเราอยากเล่าหมดอะ
เออ ตาทำ
ตาทำ
จมูกทำ
เหลือแต่ตาขาวค่ะไม่ได้ทำ
นี่ไง
อ๋อ ก็คือพูดง่ายๆจะบอกว่าปากก็ทำ ฟันก็ทำ หน้าผากก็ทำ
หมดเลย
อืม
เคยผ่านมาหมดแล้ว ตัดทุบ แล้วหน้าอกหน้าใจ
เรียบร้อยหมดแล้วนะ
ดูดไขมันแขนขา
ตอนนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วจะทำอะไรอีกไหม
ไม่แล้วค่ะ
เชื่อเลยอ่ะ เลิศมากเลยอ่ะ อยากรู้ก็ห้ามพลาดเลยนะครับ
อืม